ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับผมมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับผม โดยช่วงจะมีพุทธสุภาษิตมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกวันนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยวันนี้ขอนำเสนอคำว่าปาปานิปริวัชชเย ปาปานิปริวัชชเยนะครับผม แปลว่าพึงละเว้นบาปกรรมทั้งหลายสิ้นนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศวันนี้กันเลยครับผม จากประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาและก็การวิเคราะห์โมเดลฝนก็อาศัยข้อมูลจาก windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามสภาพอากาศว่าวันนี้ประเทศไทยของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเรามาดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยพบว่ากลุ่มฝนก็ยังอยู่ทางภาคใต้อยู่นะครับผม โดยพบว่าพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากคือ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไปนั้น ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพรนะครับผม และก็บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือประมาณ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรแทนค่าด้วยสีเหลืองนั้นได้แก่จังหวัดนราธิวาส ยะลา ปัตตานี สงขลา สตูล จังหวัดพังงา ตรัง นครศรีธรรมราช กระบี่ จังหวัดพังงา จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดเพชรบุรีนะครับผม ส่วนบริเวณอื่นนั้นมีฝน ก็ค่อนข้างน้อยลงนะครับโดยเฉพาะทางภาค ตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคกลาง นะครับมีฝนน้อยลงและก็ภาคเหนือ ตอนล่างก็มีฝนน้อยลงนะครับผมโดยวันนี้ภาคเหนือส่วนใหญ่จะมีฝนอยู่ทางภาคเหนือตอนบนนะครับพ่อแม่พี่น้อง จะอยู่แถวทางบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายอาจจะเลยลงมาจนถึงพะเยา ลำปางหรือลำพูนครับ เนื่องจากว่าได้รับอิทธิพลจากลมพายุตะวันตกของจากประเทศเมียนมานะครับพัดผ่านเข้ามา ซึ่งก็จะ เข้ามาเป็นระยะระยะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคเหนือตอนบนส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นส่วนใหญ่ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม รวมไปถึงสปป.ลาวครับไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ช่วงนี้ก็พ่อแม่พี่น้องที่ตากข้าวก็ วางใจได้นะครับในช่วง สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็สปป.ลาวครับผมที่กำลังเก็บเกี่ยวข้าวกันอยู่ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของประเทศไทยเราครับผมลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง จากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและประเทศจีนใต้และทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคกลาง และภาคตะวันออก ในขณะที่ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมด้านตะวันตก ของภาคเหนือทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนอง และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้น จากผลต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับผม สำหรับร่อง มรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ในขณะที่มีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับผม ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและ ทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและ หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคเหนือนั้นมีอากาศเย็นในตอนเช้า กับอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและจังหวัดตากอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19 ถึง 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 26 ถึง 31 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8 ถึง 14 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผมภาคตะวันออกเฉียงเหนือพบว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียสและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13-15 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับทางภาคกลางนั้นโดยทั่วไปจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงโดยอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร และนครปฐมอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับสำหรับภาคตะวันออกวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีลมแรงโดยอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม สำหรับทางภาคใต้นั้น ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28-32 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผม โดยฝั่งอันดามันวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ พังงา ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เราเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ พบว่ามีเมฆเป็นส่วนมากกับมีลมแรงและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับผมสำหรับพรุ่งนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน กรุงเทพมหานคร คาดการณ์ว่าจะมีท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วน และมีฝน 10% ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ต่ำสุดที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน ถึงวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน พบว่าท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วน กรุงเทพมหานคร ไม่มีฝนนะครับผม มีฝน 0% ของพื้นที่ครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 34 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียส ส่วนวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนนั้น กรุงเทพมหานครมีอากาศเย็นนะครับผม แล้วก็มีฝน 0% ของพื้นที่นะครับผม การพยากรณ์อากาศของวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน จนถึงวันอังคารที่ 12 พฤศจิกายน ก็พบว่ากรุงเทพมหานคร ส่วนใหญ่จะมีท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนนะครับผม แล้วก็ กรุงเทพมหานครช่วงวันที่ 9 จนถึง 12 พฤศจิกายนคาดการณ์ว่าจะมีฝน 0% ของพื้นที่นะครับ และอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ 34 ต่ำสุดที่ 24 องศาเซลเซียสครับผม ส่วนวันพุธที่ 13 พฤศจิกายนนั้นคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครจะมีท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนและมีฝนประมาณ 10% ของพื้นที่นะครับผมอุณหภูมิสูงสุดที่ 35 ต่ำสุดที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับเรามาดูการพยากรณ์ปริมาณฝนล่วงหน้าของกรุงเทพมหานครเรามาติดตามการพยากรณ์ปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมง บริเวณกรุงเทพมหานครคือตั้งแต่ 7 โมงเช้าของวันที่ 7 พฤศจิกายน จนถึง 7 โมงเช้าของวันที่ 8 พฤศจิกายน 24 ชั่วโมงนะครับผม โดยมีการคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครไม่มีบริเวณฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับแต่มีการคาดการณ์ว่า จะมีบริเวณที่มีฝนตกปานกลางอยู่ในเขตหนองแขมกับเขตบางบอนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันครับผม <coughs> โดยใช้ข้อมูลจาก windy.com โดยพบว่าประเทศไทยเราในช่วงเช้านะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมาจนถึงเวลาประมาณโดยบรรยากาศทั่วไปของประเทศไทยเราส่วนใหญ่ก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือภาคกลาง และภาคตะวันออกมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยนะครับผม ส่วนทางภาคเหนือนั้นมีกลุ่มเมฆฝน อยู่ทางภาคเหนือตอนบนนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยแต่บางส่วนบางพื้นที่ที่ติดกับประเทศเมียนมาก็จะอยู่ในลักษณะปานกลางครับอยู่แถวบริเวณจังหวัด เชียงรายจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากจังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางครับผมส่วนทางภาคใต้นั้นตั้งแต่เวลาช่วงเช้าจนถึงเวลา 11 นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผมค่อนข้างที่จะอยู่ในลักษณะโปรยปลายครับโดยพบว่าประเทศไทยวันนี้จะมีกลุ่มเมฆฝน ที่ค่อนข้าง จะเป็นฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงหนักอยู่ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงวันจนถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับผมช่วงบ่ายถึงค่ำครับส่วนใหญ่กลุ่มเมฆฝนจะอยู่ทางภาคใต้นะครับผมในช่วง 14 15 16 17 นาฬิกานะครับโดยส่วนใหญ่แล้วภาคใต้จะเริ่มโดยมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นอยู่ทั้งจังหวัดชุมพรไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผมและส่วนฝั่งอันดามันนั้นมีกลุ่มเมฆฝนหนาแน่นอยู่ในช่วงเวลา 14 ถึง 17 นาฬิกานั้นอยู่แถวทางจังหวัดพังงา จังหวัด กระบี่ตรังจังหวัดสตูลนะครับผมส่วนระนองและภูเก็ตนั้นส่วนใหญ่วันนี้จะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะเล็กน้อยครับผมส่วนทางภาคอีสานนั้นในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผมคาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนตกอยู่เล็กน้อยอยู่แถวทางภาคอีสานตอนล่างแถวจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ติด กับชายแดนที่ติดกับประเทศกัมพูชานะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคเหนือนั้นก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับสำหรับตามแนวชายแดน ที่ติดกับประเทศเมียนมาโดยเฉพาะแถวจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนจังหวัดตากลำพูนลำปาง โดยในช่วงเวลา 16 นาฬิกา 16-17 นาฬิกานั้น จังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่ที่มีชายแดนติดกับ ประเทศเมียนมาจะมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับผมอาจจะมีฝนตกหนัก ในช่วงเวลาดังกล่าวโดย เฉพาะในช่วงเวลา 14 15 16 17 นาฬิกากลุ่มเมฆฝนทางภาคเหนือตอนบนก็จะเข้าปกคลุมอยู่เรื่อยๆนะครับผม และก็กลุ่มเมฆฝนทางภาคใต้นั้นในช่วงเวลา 18 นาฬิกาก็เริ่มกระจายตัวออกไปแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ในกลุ่มลักษณะเล็กน้อยจนถึงเบาบางนะครับผมแต่กลุ่มเมฆฝนก็จะมีเป็นหย่อมอยู่แถวทางจังหวัดภูเก็ตที่มีค่อนข้างที่จะมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางนะครับในช่วงเวลา 17-18 นาฬิกาครับผมพอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 21 นาฬิกา 21-22 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยกลุ่มเมฆฝนก็ยังอยู่ในอ่าวไทยอยู่แต่ก็จะมีอยู่ในลักษณะเล็กน้อยแต่ก็ค่อนข้างหนาแน่นอยู่แถวทางจังหวัด อยู่ในบริเวณอ่าวไทยนะครับผมค่อนข้างหนาแน่นอยู่ในบริเวณจะอยู่ใกล้เคียงกับจังหวัดสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับคาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนนี้เคลื่อนเข้ามาในภายหลังนะครับ เข้ามาหาฝั่งหรือหาแนว ชายฝั่งของจังหวัดดังกล่าว ในช่วงเวลาถัดมาครับผมในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับส่วนภาคอื่นๆนั้นในช่วงเวลา 22 นาฬิกาก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม รวมไปถึงสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับโดยกลุ่มเมฆฝนในช่วงเวลา 21-22 นาฬิกา นั้นคาดการณ์ว่าจะมีกลุ่มเมฆฝนลักษณะปานกลางอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมานะครับโดยเฉพาะแถวไล่มาตั้งแต่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนและอาจจะเลยมาถึงจังหวัดตากแถวอำเภอแถวทางจังหวัดตากตอนบนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ก็พบว่าประเทศไทยเหล่านั้นมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างน้อยนะครับผม แต่ สำหรับทางภาคใต้นั้นจะมีกลุ่มเมฆฝนเข้าสะสมอยู่หรือคือเข้ามาเรื่อยๆครับเนื่องจากว่าทางอ่าวไทยมีกลุ่มเมฆฝนในลักษณะ เล็กน้อยจนถึงปานกลางคอยปกคลุมอยู่ในบริเวณอ่าวไทยนะครับในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่7รอยต่อที่8ครับพ่อแม่พี่น้องดังนั้นตามแนวชายฝั่ง อ่าวไทยจังหวัดตามแนวชายฝั่งของอ่าวไทยก็จะมีกลุ่มเมฆฝนหรือมีฝนโปรยปลายเข้ามาเรื่อยๆครับคาดการณ์ว่าจะเป็นลักษณะนั้นเริ่มมาตั้งแต่จังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาครเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชจังหวัดสงขลาจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสครับแต่ก็อยู่ในช่วงลักษณะกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคเหนือนั้นที่มีกลุ่มเมฆฝนอยู่ แถวตามแนวชายแดนนั้นก็จะมีอยู่เรื่อยๆครับผมตั้งแต่จังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนะครับในช่วง เที่ยงคืน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยแล้วครับในช่วงเที่ยงคืนนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนสปป.ลาวในช่วงเที่ยงคืนก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝน ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครภาคกลางส่วนใหญ่ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับในเวลาเที่ยงคืนสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้ในช่วงเที่ยงคืนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการรายงานสภาพอากาศประจำวันแบบย่อของ ทางกรมอุตุนิยมวิทยากันครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้พบว่าภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง แถวบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและจังหวัดตากนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับผมส่วนทางภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิ ลดลงเล็กน้อย ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่แถวบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและจังหวัดนครปฐมนะครับผมภาคตะวันออกนั้นคาดการณ์ว่าจะมีเมฆมาก กับมีลมแรงอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่แถวจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นบางส่วนกับมีลมแรงฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ ส่วนทางภาคใต้นั้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผมส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและจังหวัดสตูลนะครับผมโดยภาพรวมของประเทศไทยวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองในช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายจนถึงค่ำนะครับผมโดยเฉพาะทางภาคใต้นะครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับผม และก็ทางภาคเหนือ ที่ติดกับชายแดนกับประเทศเมียนมานะครับไล่ไปตั้งแต่จังหวัดตราดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายนะครับผมอาจจะรวมไปถึงจังหวัดลำพูนลำปางด้วยนะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอยุติการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับผม